หลักการดูดาวผ่านเครื่องมือปัจจุบันด้วยกล้องโทรทัศน์ 3 แบบทั้งชนิดหักเหแสง สะท้อนแสงและแบบผสมส่องวัตถุจากพื้นโลกในช่วงแสงที่ตามองเห็นนำมาใช้ในค่ำคืนหลังวันพระขึ้น 8 ค่ำเพื่อให้มองรอยต่อของดวงจันทร์ในช่วงด้านมืดกับสว่างที่ทำให้เห็นหลุมบ่อบนดวงจันทร์ชัดกว่าวันที่จันทร์เต็มดวงและสังเกตได้ตั้งแต่ห้วงเวลาหลังพระอาทิตย์ตกดินเป็นหลักจำง่ายๆสำหรับกิจกรรมดูดาวกลางเมืองลพบุรีณพระนารายณ์ราชนิเวศหรือวังนารายณ์ที่มีความเงียบและแสงรบกวนไม่มากเพื่อชวนดูดาวศุกร์ผ่านกล้องที่จะเห็นเป็นเสี้ยวดูไม่เต็มดวงเหมือนตาเปล่ารวมถึงดาวพฤหัสที่เห็นดวงจันทร์บริวาร4ดวงและรอยคล้ายเข็มขัดหรือริ้วรอยของดาวที่มีพายุบนตัวดวง ซึ่งความเหมาะสมของสถานที่มาจากการเป็นเมืองที่เห็นฟ้าโปร่งทั้งฤดูร้อนและฤดูหนาวสอดคล้องกับในอดีตที่มีบันทึกว่าเป็นเมืองที่มีหอดูดาวในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
โดยส่วนตัวครับชอบเรื่องประวัติศาสตร์อยู่แล้วครับ แล้วก็ พอได้ทราบมาว่าในสมัยพระนารายณ์เนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์มาแล้ว แล้วก็พอทราบข่าวว่าจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ดาราศาสตร์ในสมัยพระองค์เนี่ยก็เลยเลือกที่จะมาเข้าร่วมครับ
เราฟังแล้วได้ความรู้เรื่องอะไรบ้างอย่างเช่น
ครับก็วันนี้นะครับก็ได้รับความรู้ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยก่อนเลยครับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับที่สนใจนั่นก็คือการไปชมดาวที่พระที่นั่งเย็นครับ
ช่วงหลังเนี่ยเราได้ งบประมาณจากทางมหาวิทยาลัยในโครงการพลิกโฉมนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเนี่ยเพื่อทำแหล่งเรียนรู้นะครับเราก็ได้เสนอเรื่องแหล่งเรียนรู้ดาราศาสตร์ขึ้นไปนะครับเพราะว่าจังหวัดลพบุรีเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของดาราศาสตร์สมัยใหม่นะครับใน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามจะทำเรื่องนี้ครับแล้วก็กิจกรรมในวันนี้เนี่ยเราก็พยายามมองอยู่ว่าถ้าเราจะดึงคนไปณแหล่งเรียนรู้ตรงนู้นเลยเนี่ยเนื่องจากว่ามันอยู่นอกตัวเมืองออกไปนิดนึงครับจะไปจัดตรงนู้นเลยเนี่ยคนอาจจะยังไม่รู้จัก
ในคืนขึ้น9ค่ำแบบนี้นะคะก็เป็นการดูพระจันทร์ข้างขึ้นค่ะซึ่งตาเปล่าเราก็จะเห็นพระจันทร์ครึ่งดวงนะคะก็จะคล้ายๆกันกับผ่านกล้องโทรทัศน์นี่แหละค่ะที่เราจะเห็นแบบนี้นะคะแต่ว่าจะสังเกตเห็นพื้นผิวของดวงจันทร์ได้ค่อนข้างชัดค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นเทคนิคของการดูดาวด้วยนะคะว่าเราจะไม่ดูในวันที่พระจันทร์เต็มดวงเพราะว่าแสงมันจะมากแต่ถ้าดูก็ดูได้ค่ะก็จะเห็นเงาที่เป็นกระต่ายที่เรียกว่ากระต่ายในดวงจันทร์นะคะซึ่งปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับพระจันทร์ค่ะก็มีคำเรียกอย่างในอดีตที่เรียกว่ากบกินเดือนหรือว่าจันทรุปราคาค่ะซึ่งจันทรุปราคาเนี่ยก็มีบันทึกที่คู่มากับสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะคะว่าเกิดขึ้นในวันที่ 11 ธันวาคม 2228 ซึ่งพระองค์ได้ทรงทอดพระเนตรค่ะ มันเคลื่อนแล้วเนาะมันจะเคลื่อนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ อ๋อเราก็ต้องคอยปรับเนาะเพราะว่าโลกเราหมุน อย่างนี้นี่เอง ย้อนไปเมื่อ 300 กว่าปีก่อนหรือราวพุทธศักราช 2228 ตรงกับสมัยการปกครองของพระเจ้าหลุยที่ 14 แห่งฝรั่งเศส ส่งคณะราชทูตเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรี ได้บันทึกไว้ว่ามีผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆ ทั้งแพทย์ นักเคมี นักคณิตศาสตร์ ที่เชี่ยวชาญเรื่องดาราศาสตร์ คือบาทหลวงเยซูอิต 6 รูป ที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงโปรดปรานให้บาทหลวงคณะนี้เข้าเฝ้าส่วนพระองค์ได้โดยไม่ต้องถอดรองเท้า และยังบันทึกว่าทรงสนพระทัยดาราศาสตร์ใครจะทอดพระเนตรจันทรุปราคาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 11 ธันวาคมในปีนั้น และคณะบาทหลวงได้เลือกตำหนักทะเลชุบศรซึ่งเป็นที่โล่งกว้างเห็นท้องฟ้าได้รอบทิศเป็นที่ถวายให้ส่องกล้องยาว 5 ฟุตเพื่อทอดพระเนตร เมื่อเทียบกับความเชื่อเดิมของชาวบ้านมักหลบเร้นตัวเองมิให้ต้องแสงจันทร์ในวันที่มีคราดหรือเงามืดของจันทร์เพราะเชื่อในทางไสยศาสตร์ว่าของจะเสื่อมลง อีกทั้งถือว่าการดูดาวด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์กับเครื่องมือเป็นเรื่องใหม่ต่างจากวิชาโหราศาสตร์ที่ใช้คำนวณดาวมาก่อน โดยหลักฐานปัจจุบันยืนยันว่าวัดสันเปาโลโบราณสถานของเมืองลพบุรีคือศาสนสถานอาคารเรียนและหอดูดาวในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์สันนิษฐานว่าสร้างเพื่อการพัฒนาบ้านเมืองให้ทัดเทียมนานาประเทศและสอดคล้องกับห้วงเวลาการนำความรู้ทางดาราศาสตร์จากทั่วทุกทวีปมาทำแผนที่โลกสำหรับการเดินเรือ
แทบจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ปรากฏพระองค์ให้ชาวบ้านเห็น ก่อนที่จะเสด็จสวรรคต เพื่อสยบว่าเสด็จสวรรคตแล้ว เสด็จก็เลยบอกว่างั้นฉันไปดูสุริยุปราคาให้ทุกคนเห็นว่าฉันยังอยู่ มันมีความเสี่ยงมากค่ะว่ามันก็ต้องมีความเชื่อว่าถ้าดูแล้วอาจจะมีอะไรกับตัวเราหรือเปล่าด้วยความเชื่อของทางด้านไสยศาสตร์ใช่ไหมคะแต่พระองค์ก็ยืนยันว่าก็จะดูเพื่อที่จะให้คนเห็นว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ มันคือความกล้าของคนคนหนึ่งค่ะที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่กล้าจะเปลี่ยนกล้าที่จะทำให้บ้านเมืองพัฒนาขึ้น
ในยุคสมัยพระนารายณ์เนี่ยเป็นยุคสมัยที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นยุคสมัยที่คาบเกี่ยวกับการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็น ช่วงที่สังคมมนุษย์นะครับ ใช้ หลักเหตุผลแล้วก็การออกแบบเครื่องมือวัดที่เป็นมาตรฐานขึ้นมานะครับแต่จริงๆมันมีรายละเอียดมากกว่านี้เยอะที่เราได้ฟังไปแล้ว ในทอล์กกันนะครับ ก็ เพื่อให้เห็นว่าอยุธยาเนี่ยไม่ได้เป็นราชอาณาจักรที่ ล้าหลังแต่อย่างใด แต่ มีการนำเข้าเทคโนโลยีมาสม่ำเสมอนะครับเพราะว่ามีการค้าที่มั่งคั่งนะครับมี การซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มีการค้าขายที่ เรียกได้ว่าเป็น เป็นทำเลสำคัญของภูมิภาคนี้นะครับมาแต่โบราณ ซึ่งมันก็คาบเกี่ยวนะครับมันก็คาบเกี่ยวกับยุคสมัยที่ทางยุโรปเนี่ยเขา กำลังก่อกำเนิดเป็นยุค Enlightenment หรือยุคเรืองปัญญา
การวางระบบน้ำที่มีร่องรอยในวังนารายณ์และรอบเมืองแสดงถึงการผันน้ำจากแหล่งน้ำที่อยู่ไกลจากเมืองมาตามท่อให้ใช้ในวังวัดบ้านเรือนตลอดจนทำน้ำพุประดับสถานที่ มีร่องรอยจากอ่างเก็บน้ำซับเหล็กบนพื้นที่ราว 1,760 ไร่ขนานนามว่าเป็นทะเลน้ำจืดกลางเมืองลพบุรีที่มีเขาจีนแลเขาตะกร้าและเขาพญาเดินธงโดยรอบ เปรียบว่าเป็นธารน้ำกำเนิดของการประปาด้วยเทคโนโลยีการประปาที่เป็นสากลแบบเดียวกับในตะวันออกกลางและอินเดีย หลังจากได้รับวิทยาการต่างๆในรัชสมัยซึ่งการศึกษาความเชื่อมโยงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของพื้นที่และก่อตั้งอุทยานวิทยาศาสตร์สมเด็จพระนารายณ์แสดงถึงความพยายามในปัจจุบันว่ากว่าจะสำเร็จเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่ใช้เวลาไม่น้อยกว่า 20 ปีน้ำอ้อยบุญสถาพร ไทย PBS รายงาน